สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ ประประเมินพัฒนาการของตนเองนะคะ อันที่ที่ครูมายืนอยู่นี่คือการ ปีนขึ้น แล้วก็ไต่ลงไป นักเรียนต้องทำผ่านนะคะ ถ้ามาที่โรงเรียนแต่ที่บ้านก็ให้นักเรียน หาที่ที่สามารถปีนขึ้นได้ ไม่ต้องปีนขึ้นต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะตกลงมา เดี๋ยวดูตัวอย่างคุณครูก่อนนะคะ อ่าอันนี้คือการปีนขึ้นและไต่ลงนะคะ นักเรียนต้องทำให้ได้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปไปดู อ่า อันที่สองกันก่อนนะคะว่าเราต้องทำอะไรอีกนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียน รายการที่สองของการ ประเมินพัฒนาการทางด้านร่างกายของเรานะคะ ให้นักเรียนเดิน บนกระดานทรงตัว แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีกระดานกระดานใช่ไหมคะเราก็เดินบนขอบหรือเส้นที่บ้านที่ว่าข้างๆบ้านหรืออะไรที่เรามีหรือไม่ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ขีดช่องก็ได้ค่ะแล้วก็เดินโดยการต่อต่อส้นเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราแบบว่าจะล้มอะไรเราก็ใช้มือใช้มือในการบังคับได้นะคะ เป็นการเดินแบบ บนกระดานทรงตัวนะคะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ รายการที่สามนะคะ ให้ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายทำเพลงหรือว่าประกอบเพลงซึ่งเราจะให้คุณพ่อคุณแม่เปิดเพลงให้แล้วก็นักเรียนเต้นก็ได้หรือนักเรียนจะร้องเองแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยก็ได้เหมือนคุณครูคุณครูก็จะร้องเพลงกำมือขึ้นและคุณครูก็จะทำท่าทางไปด้วยเอ่อตามตัวอย่างนี้นะคะกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไป มากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือต้องหมุนไปรอบตัวแบบนี้ค่ะให้นักเรียน ถ่ายคลิปไหมคุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูได้ประเมินนักเรียนไป สามรายการแล้วนะคะแต่ว่าเรามี มีอีก ในคลิปต่อไปเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการประเมินอีกนะคะ วันนี้เราก็ประเมินเกี่ยวกับการยืนและการเดินไปแล้วนะคะ ซึ่งคลิปต่อไปคุณครูก็จะมีเกี่ยวกับการกระโดดและการโยนรับลูกบอลนะคะ เอ่อเด็กๆนะคะ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้เอ่อเช็คเช็คในเอกสารของเราว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ เอ่อเอกสารของเราก็จะมีว่าเอ่อนักเรียนจะผ่านหรือไม่ผ่านก็เอ่อดูจากการที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ ส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะว่าเราได้ทำได้หรือไม่ได้นะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ